สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พอดีเห็นเพื่อนๆเขา รีวิวแกะทุเรียนกันนะคะ <laughs> แต่ป้าน้อมไม่มีทุเรียนค่ะ พอดีได้ลำไยมาก็เลยมารีวิวแกะลำไยให้ชมนะคะ ก็จะแกะแล้วก็ ควานเม็ดไปพร้อมเลยค่ะ อาจจะดูไม่ค่อย คล่องสักเท่าไหร่นะคะ เพราะไม่ได้ทำมานานละ เมื่อก่อนเคยทำอยู่ค่ะ เคยทำงานอยู่ในบริษัทที่เขาทำอาหารกระป๋องนะคะ ก็จะเคยไปแกะลำไย ควานลำไย แกะเงาะ ควานเงาะนะคะ <laughs> ก็พอดีไปนัดแล้วเจอค่ะ ก็เลย ซื้อมา แล้วก็ จะ วันวันหนึ่งก็จะกินเยอะไม่ได้นะคะ เดี๋ยวร้อนใน ก็ถ้าเก็บไว้หลายวันเขาก็จะเสียไวค่ะ ลำไยเป็นอะไรที่เสียไวมากนะคะ เนี่ยเมื่อวานนี้ลองชิมนะคะ เนื้อเขายัง ไม่มีน้ำเลยค่ะ เนื้อเขาจะแห้งมากเลย พอมาวันนี้รู้สึกว่า เขาจะมี เนื้อเขาจะไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่แล้วจะมีน้ำเล็กน้อย แต่ก็ยังแห้งอยู่นะคะเนี่ย ประนอมคว้านไว้แบบนี้แล้วก็คือ ไม่ได้เอาไปทำเปียกข้าวเหนียวอะไรนะคะ ก็คือกินสดๆแบบนี้แหละค่ะ เม็ดนี้ควานยาก นั่งอยู่ใกล้โทรศัพท์มาก คิดว่าคลิปนี้เสียงต้องฟังชัดถนัดแน่นอน <laughs> เผลอๆอาจมีเสียงลมหายใจเข้าไปด้วยนะคะ <laughs> โอ้ย ปอกไปก็น้ำลายสอ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไว้ ปอกเสร็จถึงค่อยกิน ก็เอา ถ้วยเซรามิกถ้วยนี้มาใส่ก็ คิดว่าเขาน่าจะเก็บความเย็นได้ดีนะคะ ก็เลย เอาเข้ามาใส่ จะได้อยู่ได้หลายวัน ไม่แน่ใจนะคะว่าพันธุ์นี้นี่คือพันธุ์อะไรไม่ได้ถาม แม่ค้ามา แต่เขาก็กินอร่อยอยู่ค่ะ ฝนตกค่ะฝนตก ได้ยินเสียงฝนไหมเอ่ย อาจจะได้ยินนะประนอมลืมปิดหน้าต่างอุ้ย โดนขากล้อง เม็ดนี้ถ้าจะไม่ค่อยดีนะคะ นี่แหละค่ะลำไยเป็นอะไรที่เก็บไว้นานไม่ได้นะคะ ถ้าซื้อมาแล้ว กินไม่หมดภายใน2 วัน 3 วันนี่ก็จะแย่แล้ว เขาจะเสียตรงขั้วเขาเนี่ยแหละค่ะ ตอนนี้ก็ ใกล้จะสารทจีนแล้วเดี๋ยวตอนสารทจีนคงได้ซื้อมา ไหว้ แล้วก็จะได้กินอีกรอบนึง คิดว่าน่าจะยังอยู่นะคะถึงตอนนั้นแค่ประมาณต้นเดือนเอง นี่ก็ อีกไม่กี่วันก็จะสิ้นเดือนแล้ว ก็ใกล้จะถึงแล้ววันสารทจีน หนึ่งในผลไม้เราต้องมีลำไยแน่นอน <laughs> จริงๆแล้วประนอมชอบกินอยู่แต่ว่าจะกินเยอะไม่ค่อยได้ร้อนในค่ะ แต่ก็เคยลองนะ กินเยอะเลยนั่นแหละเพราะว่ามันจะเสียไง เสียดายของค่ะ ก็เลยกินเยอะๆเลยแล้วก็ กินน้ำ <laughs> กินน้ำตามเข้าไปเยอะๆค่ะ พอกินลำไยเสร็จก็ดื่มน้ำตามลงไปเยอะๆแล้วก็ระหว่างวันก็คือดื่มน้ำเยอะๆด้วย ก็โอเคค่ะไม่มีปัญหาที่ว่าจะร้อนในแล้วเป็นแผลในปากอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะปกติแล้วถ้าร้อนในประนอมจะเป็นแผลในปาก เจ็บค่ะทรมาน <laughs> แต่ก็ได้ผลอยู่นะคะกินน้ำเยอะๆ ตอนที่เรากินลำไย ก็น่าจะใช้ได้กับผลไม้ที่ร้อนทุกอย่างนะคะ เพื่อนๆที่กินทุเรียนเยอะๆแล้วก็คิดว่าถ้ากินน้ำเยอะๆก็น่าจะช่วยได้นะคะเรื่องอาการร้อนใน แต่ถ้ากินทุเรียนนี่มีวิธีแก้อีกอย่างหนึ่งคือกินทุเรียนแล้วให้กินมังคุดด้วยค่ะ กินทุเรียนกินมังคุดแล้วจะช่วย ให้ไม่ร้อนในนะคะ ก็ เวลาล่วงเลยมา6 นาทีแล้ว เพราะว่าประนอมโม้เยอะ ก็ขอเป็น8 นาทีกว่าๆอีกแล้วกันนะคะให้มันได้คลิปปกติไปเลย <laughs> ประนอมจะทำคลิปอยู่ที่ประมาณ8 นาทีกว่าๆนี่แหละค่ะ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามารับชม ขอให้เพื่อนๆทุกท่านอยู่ดีมีความสุขนะคะ ทำงานทำการอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จกับงาน ทุกๆงานที่ทำอยู่นะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จกับงาน YouTube เราด้วยค่ะ ก็เราผ่านมาจนถึงตอนนี้แล้วก็คิดว่าเราก็ประสบความสำเร็จแล้วนะคะ ในหนึ่งขั้น แต่เราก็ต้องพยายามรักษาบ้านเราไว้ ดูแลบ้านเราให้อยู่ดีตลอดไปค่ะ ปลานอมก็พยายามนะคะที่จะทำให้เป็นแบบนั้น <laughs> แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันจะมีพลาดวันไหนบ้างหรือเปล่า ก็ทำอะไรก็ระมัดระวังอะนะคะ จะได้ไม่พลาด ก็น่าอยากลองทำลำไยเปียก ข้าวเหนียวเปียกลำไยเหมือนกันนะคะ แต่ขั้นตอนก็หลากหลายอยู่ อุ้ยโดนขากล้องอีกแล้ว เราจะไม่ค่อยมีเวลาสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นก็กินสดๆอย่างนี้แหละ ไม่ต้องไปทำหรอก <laughs> แล้วมันก็อาจจะได้ประโยชน์ดีกว่ากันนะคะ เพราะเขาบอกว่าของสดๆทุกอย่างจะดี เป็นของที่ดีมีประโยชน์ค่ะ รับประทานสดดีกว่าไปแปรรูปมันนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ประนอมจะขอจบคลิปเอาไว้ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ลำไยสวยๆหวานๆนะคะ ขอบคุณอีกครั้งค่ะ